ครับสวัสดีครับพบกับอู่ช่างต้น 100% นะครับวันนี้จะพามา ดูปัญหาของรถเชฟโรเลตครูซนะครับ ตัวนี้ปัญหาในระบบขับเคลื่อน เสถียรภาพของรถ ระบบ ABS ที่ขึ้นไฟโชว์มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าทีมงานช่างต้นทำยังไงครับ เดี๋ยวนะครับ ปรับกล้องแป๊บนึง สตาร์ทรถ นะครับ สาเหตุของปัญหา ไฟ ABS โชว์แล้วก็ไฟ TC แล้วก็ ไฟเบรกโชว์นะครับตอนนี้ ทำการลบโค้ดแต่ยัง
รำเนาะครับอยากได้สินค้าอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรครับพี่แม่มื้อนี้
ขึ้นอยู่นะครับอ้าว วิทยุ
อยากได้ยาสีฟัน
อยากได้ยาสีฟันครับรับจักหลอด
แป๊บหนึ่ง
ยาสีฟันเครื่องโหล
ดี
ปิดวิทยุตรงไหนอ่ะ
ยาสีฟันครึ่งโหลเอาจ้า
เครื่องโหล
จ้าได้เดี๋ยวให้ทีมงานทางอำเภอชำนิโทรหาอีแม่เด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวผ่อนเสียงให้ผมหน่อยดิ เสียงวิทยุเดี๋ยวมันรบกวน
จ้าก็สบู่น้ำเด้อ
ได้ครับแม่ได้ครับเดี๋ยวรอรับสายครับผม
คลิปอ่ะ
สบู่
เดี๋ยวเอาใหม่เลย
หน้าใสจักสามก้อน
โอ้
จ้าได้เลยครับ
ปิดเสียงวิทยุตรงไหนอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขออนุญาตรับสายต่อไปสวัสดีครับศูนย์สินค้าว่าคุณมาพันดวงครับ
ตรงไหน
โอ้ยอยากสั่งเนี่ยอันมีคนจะเอามาส่งให้กินได้บ่
ได้แล้วเนาะอยู่อำเภอใดจังหวัดใดล่ะอีพ่อ
อำเภอวารินครับ
ปิดก่อน
วารินชำราบ
ครับขออภัยด้วยนะครับ พอดี เปิดวิทยุไว้ นี่ครับปัญหาไฟโชว์ ของระบบ ABS นะครับ นี่ของเชฟกูด แล้วก็ระบบ TC ที่ค้างอยู่นะครับ ตัวนี้คือระบบ อัจฉริยะของรถ USA นะครับที่ใช้ในการควบคุมการขับเคลื่อนตอน ไอ้ถนนลื่นนะครับตัวนี้อัจฉริยะมากเลยจะควบคุม ABS อีกครั้งหนึ่งตอนนี้โค้ดขึ้นเนี่ยขึ้นมันจะขึ้น3ตัวเลยครับขึ้นตัวรูปรถลื่นแล้วก็ ตัวเบรกมือนะครับแล้วก็ ABS จะขึ้นนะครับ ตัวนี้สาเหตุหลักๆที่ทางทีมงานได้ตรวจเช็คนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไร จะดับเครื่องกัน ตัวนี้สวิตช์อะไรผมปิดไว้เดี๋ยว เรามาดูนะครับว่าสาเหตุ ของเจ้าปัญหาตัวนี้ครับ ที่เกิดปัญหานะครับว่าเกิดจากตัวไหนนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการดึงเครื่องสแกนเนี่ย เช็คโค้ดขึ้นมาติดโค้ด DTC อยู่ 11 ตัวนะครับ ก็จะมี speed sensor ล้อหน้าด้านขวา ที่ติดโค้ดนะครับจับความเร็วรอบ สื่อสารกับ ตัวโมดูลตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องควบคุม ECU นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ ตอนแรกขึ้นโค้ดอยู่ 9 ตัว ลองลบ แล้วก็ลอง test วิ่งดูเหลืออยู่ 6 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวนี้ตัวโมดูลตัวนี้สามารถจับ ลมยางอ่อนได้เลยนะครับ ว่าล้อไหน ยางอ่อน ตัวนี้สามารถอัจฉริยะ จับได้แม้กระทั่งลมยางอ่อนนะครับ ที่ผมเช็คโค้ดขึ้นมาแล้วก็ทำการเช็คเซ็นเซอร์ แล้วก็เช็คระบบสัญญาณต่อเนื่องของสายเนี่ย เซ็นเซอร์แต่ละตัวปกติดี แต่ว่าโค้ดขึ้นถึงลบได้มันก็ขึ้นนะครับ ขึ้นเป็นโค้ดเหมือนเดิม ว่าตัวเซ็นเซอร์ล้อด้านขวาที่ผมลบไปก็ยังขึ้นแล้วก็ tire low pressure คือล้อลมยางอ่อนเป็น tire low pressure นะครับ ผมทำการตรวจเช็คสลับเซ็นเซอร์ แล้วก็เช็ค ค่าความต้านทานของเซ็นเซอร์ ปรากฏว่าเซ็นเซอร์ไม่เสียนะ ก็เลย ทำการ ซื้อชุดโมดูลของตัวนี้นะครับ ABS เนี่ยตัวนี้ครับ มาเปลี่ยน นี่ครับโมดูลครับของเชฟโรเลตมันก็จะมีในตระกูลของ Captiva ก็มีแล้วก็ Optra มีอะไรอีกนะ ที่มันมี ตัวนี้ 7,500 นะครับเนี่ย นี่ 7,500 ครับ นี่ 7,500 ทำให้ระบบการขับขี่ของรถ ตอนนี้ ระบบ ABS ที่ป้องกันการล็อกของล้อนะครับ ไม่ใช้งานไม่ได้นะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นี่ครับ ตัวใหม่นะครับตัวนี้ ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปก็ ตอนนี้ ลบโค้ด ก็ โค้ดที่คาอยู่ใน BCM นะครับ ก็ใช้ ไม่มีแล้วนะครับ ใช้งานปกติแล้วนะครับ เหลือแค่ว่า โค้ดของการติดต่อศูนย์บริการให้เชื่อมต่อโมดูลนี้ให้รู้จักกับ body นะครับ ตัวนี้ต้องเข้าศูนย์ให้ทำการ ไอ้ calibrate เครื่องตัวนี้ให้รู้จักกับ body ของรถนะครับ พอดีไอ้ตัวโมดูลตัวเนี้ย มันยังไม่มีข้อมูลที่ให้มันรู้จักกับรถเหมือนกับเครื่อง ถ่ายเอกสารเราครับ เวลาเราต่อ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เราอะถ้ามันมี driver มันก็ไม่รู้จักกันนะครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้ในส่วนของ โค้ดที่ขึ้นนะครับ เหลืออยู่1โค้ดตัวนี้ทำการลบแล้วก็ทำการ test แล้ว เดี๋ยวจะ นำรถเข้าไปที่ศูนย์นะครับ ให้ทำการ calibrate ตัวนี้ให้ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็เปลี่ยน ไม่ยากนะครับ ก็เปลี่ยนตามปกติครับถอด ท่อน้ำมันเบรก แล้วก็ทำการไล่ลมตามปกติของรถทั่วไปของเรานะครับ ตัวนี้โมดูลตัวนี้ ตอนแรกก็สาเหตุที่ลบโค้ดไม่ออก ก็ยังสงสัยอยู่หลายวันเหมือนกัน2 วัน ทำการเช็คเซ็นเซอร์แต่ละตัวแล้วก็เช็คสัญญาณต่อเนื่องของสายนะครับ ของเซ็นเซอร์ speed sensor ของล้อแต่ละตัว โกศลสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณโกศลเจริญทรัพย์ครับ วันนี้พอดีมีงานข้างนอกด้วยแหละครับพอดี ติดงานที่อู่ครับ ออกไปไหนไม่ได้เลยขอเคลียร์งานวันหนึ่งครับพอดีก็มีรถ ค้างอยู่2 คัน3 คันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยตัวนี้ระบบ ช่วงล่างนะครับ ก็จะมีเกียร์จานกับ เปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรก พอดีไม่ได้ออกไปไหนเลยวันนี้ขยับเขยื้อนไม่ได้เลย ตัวนี้ก็ รวมรายการแล้วก็ เสียอยู่1รายการนะครับก็มี ตัวโมดูลตัวนี้ครับที่เสีย นี่ครับ โมดูลตัวนี้นะครับที่เสีย มันไม่สามารถสื่อสาร โค้ดที่ขึ้นนะครับมันไม่สามารถสื่อสารกับเซ็นเซอร์ ตรวจจับความเร็วแล้วก็เซ็นเซอร์ ตรวจจับ แรงดันลมยางนะครับ Tire pressure Low pressure นะครับ มันตรวจจับ แรงดันลมยางอ่อนด้วยนะครับตัวนี้ โค้ดที่ขึ้นนะครับเดี๋ยว เครื่องสแกนเราอยู่ในรถเนาะ จอยในเครื่องสแกน ตอนนี้จบแล้วนะครับคันนี้ จบด้วยดีครับสั่งอะไรมาเปลี่ยนไม่ผิดจุดนะครับ อันนี้เปลี่ยนโมดูลไปแล้วก็ เป็นปกติตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับเหลือแค่ calibrate ให้มันรู้จักตัว body ครับแต่ตัวนี้ต้องเข้าไปที่ศูนย์นะครับเครื่องมือ ทางเรา ไม่สามารถ calibrate ได้ครับ เหลือแค่ please refer Ritual Service Manual นะครับติดต่อพนักงานบริการของศูนย์นะครับ ที่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เหลืออยู่1โค้ดนะครับ เหลือแค่ calibrate มันลง ให้เชื่อมต่อกับ body ให้รู้จักรถนะครับแล้วก็ตั้งค่าต่างๆของมันให้มันรู้จัก เซ็นเซอร์แต่ละตัวเนาะ จบครับสวยงามครับคันนี้ วันนี้ก็ติดงานอยู่นะครับ ของทางร้านเลยไปไหนไม่ได้เลยครับวันนี้ปกติยังคาในส่วนของสายไฟของรถเสี่ยท็อปอยู่นะครับ ก็วันนี้ขออภัยด้วยที่ว่าไม่ได้ไปนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวไปติดตั้งตัวดึงดับให้นะครับ เดี๋ยวตัวดึงดับ อ๋อครับสวัสดีครับรถเสี่ยท็อปยังเหลือตัวดึงดับนะครับเดี๋ยวไปใส่ครับพอดีไม่มีวงจรกลับมาพอดีได้วงจร แล้วก็เช็คมันมี ตัวภายในของมอเตอร์นะครับมันมีหน้า contact ตัวหนึ่งมันไหม้นะครับตัวนี้ อันนี้ตรวจเช็คแล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปติดตั้งนะครับ ตัวมอเตอร์ดึงดับ แล้วก็เหลือ เดินระบบแอร์นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไปนะครับ เดี๋ยวขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามเพจ ในช่อง YouTube ของ ช่างต้น 100% เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ทำไมไม่มีช่างต่อยเลย
คันนี้ สร้าง200%พี่น้อง